ลุคนี้น่ารักมาก ทั้งพิมพ์และพี่พาวใส่ได้ These two
Yes.
รู้สึกสนุกมากเลยอะมันเป็นการคาดคะเนนิดนึงว่าอันไหนจะดีอะอย่างเงี้ยต้องมีซื้อง่ายขายคล่อง
เป็นเรา
โอเค เข้าใจละ buyer ฟินอย่างนี้นี่เอง สวัสดีค่ะ เรายังอยู่กันที่ Paris Fashion Week นะคะ แต่ว่าวันนี้ เอาจริงมันก็คือตลอดทริปนี่แหละ เราได้รับมอบหมายมาให้ทริปนี้มาเป็น buyer ด้วย เหมือนเป็นแบบทดลองกันเป็น buyer ให้กับ Multistore ร้านใหม่นะคะ ชื่อว่า Decorum Bibliotheque นะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็จะรวมแบรนด์หลาย ๆ อย่าง ดีไซเนอร์แบรนด์ต่าง ๆ ที่เราชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็น Molly Goddard มาเมคุโรคุจิโบดี้เขาบอกว่าจะมีของผู้หญิงด้วย แล้วก็ hai Home of hai นะคะ แล้วก็มี Kimhekim แล้วเขาก็จะมี list อีกเยอะมากที่จะมาอยู่ในร้านนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปโชว์รูมของ Molly Goddard บอกเลยว่าตื่นเต้นมากในฐานะแฟนของแบรนด์ คือชื่นชอบแบรนด์นี้มากจริง ๆ แล้วคอยแบบว่าคอยซื้อคอย support ตลอดนะคะ เท่าที่ซื้อได้นะ ก็วันนี้จะได้ไปดูคอลเลกชันใหม่นะคะ แต่ความน่าเสียดายคือในโชว์รูมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้ถ่ายอะไรเลย เราก็จะเข้าไป walk through แล้วก็ทางทีมของ Decorum เนี่ยก็จะดูกับเราด้วยนะ จะดูเป็นเหมือนแบบวิดีโอออนไลน์กับเราด้วย เดี๋ยวลองดูกันในคลิปนี้นะคะว่าการทดลองเป็น buyer ของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คอลเลกชันน่ารักมาก ของ Molly Goddard คือ Autumn Winter สองพันยี่สิบสี่ เพิ่งเดินไปสดๆร้อนๆจากลอนดอน เมื่อกี้ใน store นะคะ ก็คือทีม Decorum แล้วก็ทีมของ Molly Goddard เนี่ยก็คือวิดีโอคอลกันอยู่ เพื่อทำ buyer จริงๆ นะ เหมือนพามาเป็นตัวแทน เป็นตา เป็นมือ เป็นไม้ให้ ซึ่งเราก็เลือกไปเยอะเหมือนกันนะ ที่เราเลือกนะคะ นี่ลุคนี้ ลุคนี้น่ารักมาก คือด้วยความที่ตอนนี้เรา in love กับสีเทากับ knit เทาสุดๆ เขาเป็น knit เทาที่เป็นเป็น mohair แล้วข้างบนก็แบบมีดอกไม้มีกุหลาบเนี่ยก็ match กับเดรสที่เป็นเดรสกระโปรง อีกอันที่น่ารักมากๆนะคะนี่ อันนี้เป็น knit เหมือนกันแต่เป็น knit ที่ทอแน่นสุดๆ บวกกับเดรส ตัวนี้มันเป็นเดรสเกาะอกที่ใส่เป็นทั้งกระโปรงได้แล้วก็เป็นเดรสเปล่าๆได้ แล้วเราก็เลือกไปอีกเยอะมากเลย แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูจริงๆว่าเขาจะเลือกตัวไหนไปขายบ้าง แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเป็น selection ที่เราชอบนะคะฟินมากๆนะคะ ได้เห็นใกล้ๆก่อนที่มันจะร้อนจริงๆ โอเค เข้าใจละ buyer ฟินอย่างนี้นี่เอง มันเหมือนว่ามาช้อปปิ้งล่วงหน้าเนาะทำหน้าที่ buyer กันต่อนะคะ แบรนด์ที่ สอง วันนี้ที่เราจะไปเนี่ยก็คือเราจะไปโชว์รูมของ hai ค่ะ หรือว่าแบบ Home of hai ถ้าเกิดใครที่ตามพาวน่าจะเห็นพาวใช้บ้างนะเขามีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า แต่ที่พาวถือบ่อยๆก็จะเป็นกระเป๋าเขา ใช้ผ้า silk มาทำทรงกระเป๋าน่ารักน่ารักใบเล็กๆถือง่ายๆอย่างเงี้ยซึ่งร้าน Decorum Bibliotheque นะคะ ก็จะเอาเข้ามาเหมือนกัน วันนี้buyer สาวก็จะเข้าไปเลือกนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจในคอลเลกชัน Autumn Winter บ้างที่น่าเอามา ขายนะคะ Thank you.
You're welcome. So that's from spring summer, the things that you picked.
Yay. Very cute.
Little barrette.
ถึงโชว์รูมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรให้จะอุ๊ยอันนั้นน่ารักมากเป็น polka dot spot อันนี้เลยอันแรก Yes. เลือกเหมือนเดิมนะคะว่าอันไหนที่น่าสนใจ
แน่นอน
ต้องน่ารักมากมาก
Um, we have Dion Lee.
วันนี้น่ารัก
We have Peter Doe.
Based here in Japan, but she's our distributor in
Yes.
Detail น่ารัก
Japan since the beginning.
เออ detail สวยอะ
Yeah, she does basic. Yeah.
มันมันจะต้องเอาหมดอะ
แรกๆก็ครึ่งราวแล้วค่ะ
Yeah.
อันนี้รับ
Always good to hear.
Exactly. Yeah, yeah, yeah. Because our fans are quite
ชอบอัน นี้
เป็นเรา
big, so
เป็นเรามาก
I think it's uh,
I mean, I mean, it's
เนาะเสื้อเนาะ
Oh, really? Oh, cute.
which is but
อืม
Yeah.
no, you're wearing just the
No, yeah.
ค่ะ อันนี้คือ selection ของพราวนะคะ ที่พราวคิดว่ามันน่าสนใจ น่าเอาไปขาย เนี่ย key piece เราพยายามเอา key piece แบบ
Yeah, yeah.
ชิ้นคลาสสิกก็คือน้อย บางอย่างถ้าชอบก็คือสองสีค่ะ ตัวนี้คือต้องรับเลยสวย
And the I mean
แจ็คเก็ ตคลาสสิกอันนี้ก็ต้องเอา
really special.
This the white one also this one
Mm-hmm. Mm-hmm. Of course.
<laughs> and yeah
You do the barrette.
both of them.
Both of them. Perfect.
I'll go with the pink one, the classic.
Yeah, perfect. You can take that one.
Yeah, go with this.
Yeah.
Also with the
Yeah.
yellow,
Perfect.
maybe.
Yeah, the silver is great.
Oh, it's cute colorways.
Very cute. Of course, the little bow.
This one. Yeah, of course.
<laughs>
These two.
Yeah. Uh, you, you really like the polka dot. Yeah.
Yeah. บอกว่าอันเนี้ยมีแบบเรียบๆ แล้วก็มีเป็นโบด้วย แต่ว่าเขายังขายแค่ในเอเชียเท่านั้น ซึ่งมันต้องน่ารักมากๆ แน่ ๆ เลย They're all my bag selection. เรียบร้อยนะคะกับการเป็น buyer ในวันที่ สอง รู้สึกสนุกมากเลยอะแบบเราก็คือแบบอยากหยิบอะไรก็หยิบอ่ะเป็นการคาดคะเนนิดนึงว่าอันไหนจะดี อันไหนจะขายได้อย่างเงี้ยซึ่งในรอบแรกก็จะเป็นแบบ selection ของตัวเองก่อน และทีเนี้ยทาง Decorum ก็จะมาเลือกอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าชิ้นไหนที่น่าสนใจที่น่ามาขายที่ไทยนะคะ หน้าที่ buyer ยังไม่จบค่ะ เราไปกันต่อนะคะ วันนี้เราจะไปแบรนด์ Kimhekim ค่ะ ซึ่งผู้ช่วย buyer จะเป็นสองคนนี้ อยากไปดูมากเลยนะว่าคอลเลกชันนี้จะเป็นไง เพราะว่าความจริงเขาเพิ่งเดินแบบไปแล้วรอบนี้เขาไม่ได้ดูโชว์ วันนี้ก็จะได้เห็นจริงๆ เห็นเต็มๆที่โชว์รูมเขาค่ะ พูดถึงร้าน Decorum Bibliotheque นะคะ ชื่อร้านเขาเนี่ยมัน inspire มาจากคำของฝรั่งเศสที่แปลว่าห้องสมุด เพราะว่าเขาอยากให้คนที่เข้ามาในร้านเนี้ยเหมือนเข้าห้องสมุด เพื่อมาค้นหาตัวตน เพื่อมาค้นหาสไตล์ของตัวเองเหมือนแบบเวลาเราเข้าห้องสมุดอะไรแบบนี้ก็ลึกซึ้งนะ แล้วก็ดูจากแบรนด์ selection ที่เขาเลือกมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือดีหมดเลย มันหลากหลายแล้วมันก็น่าจะเหมาะกับหลายๆคนนะคะ ถึงแล้วนะคะ ข้างหลังก็คือ rack ของ Kimhekim หมดเลย นี่คือลุคในโชว์ทั้งหมดนะคะ
So those are the couture pieces that are here.
อ่าฮะ เริ่มเลย แกงนี้คือเอาอันนี้น่ารักมาก เอาแน่นอน มา น่ารัก สีเทาที่ฉันชอบ
That's why he just like put the scarf on the coats.
โอเค that's why
Yeah.
<laughs> ก็คือ director ชอบลืม scarf เราออกจากบ้านก็เลยทำตัวนี้ให้มันติดไปเลยไม่ต้องลืมใส่ดี อันนี้ก็ง่ายเลยหัวใจ
อืม
อันนี้ก็คือถอดได้ เพราะฉะนั้นก็เหมือนแบบว่าได้เสื้อสองตัวก็คือแบบเป็นสูทเปล่าๆตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นสูทที่แบบว่ามีมีมุกมีเครื่องประดับ เราก็ใส่ได้
แบบมันเป็นทั้งพิมพ์ทั้งพี่ใส่ได้อะ
เออ อันนี้อีกตัวหนึ่งที่เพราะว่าก็ต้องมี อ่ะ คุณพริม ผู้ช่วย เออนี่นี่น่ารัก อันนี้เป็นแบบอุปกรณ์อ่ะอย่างเงี้ยต้องมี เพราะว่าอย่างเงี้ยซื้อง่ายขายคล่อง
อันนี้โอเคเหอะ
อ่ะไป ก็ต้องมีเติมสีนะคะให้กับ rack โอเค also this one อุ้ยนี่เป็นโบ ก็คือที่เลือกมาเพราะว่ามันสวยหมด และเพราะว่ามันขายได้หมด เดี๋ยวลองดูจริงๆนะว่าทางแบบ Decorum จะเลือก buy อันไหนไปนะคะ กูตูเราควรจะรับไปด้วยไหมเผื่อเป็นแบบ showpiece ถ้าใส่ง่ายแล้วดูสวยดูแบบ shape สวยอะไรจริงๆอ่ะ อันเนี้ย ลุคเนี้ยเขาว่าได้เรียกว่าดี อันนี้คือ shoes selection ของเรานะคะ อ่ะ ลองนะคะ ลองหน่อย สวยมาก มาต่อกันกับแบรนด์สุดท้ายนะคะ ที่เราจะมาแวะนั่นคือแบรนด์แว่น AHLEM ค่ะ ซึ่งแบรนด์แว่น AHLEM อันเนี้ยเป็นแบรนด์ที่แบบว่าเขายึดมั่นในเรื่อง sustainable เรื่อง material ที่ดีอะไรอย่างงี้มากๆ แต่พาวยังไม่เคยลอง ไม่เคยเจอของจริงว่าแบรนด์เขาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ซึ่งดีไซเนอร์เนี่ยเป็น Paris born แต่ว่าเป็น Los Angeles based ก็คืออยู่ที่ Los Angeles แต่ว่าแว่นทั้งหมดเนี้ยเขาก็ทำที่ paris นะเป็น made in Paris มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะ ก็คือเมื่อกี้ที่คุยกับทีมเนี่ยเขาบอกว่าแว่นของ AHLEM เนี่ยมีหลายแบบหลายดีไซน์มาก เพราะว่าเขาอยากจะให้แว่นอะมันเหมาะกับรูปหน้าของคนเราจริง ไม่ได้เหมาะแค่รูปหน้าอย่างเดียวนะ เหมาะทั้งสไตล์เหมาะทั้งอะไรหลายอย่าง เขาก็เลยทำมาหลายรูปแบบมาก เดี๋ยวพาวคิดว่าพาวจะลองพวกที่เป็นแบบแว่นตาดำก่อน อันนี้จะเป็น acetate ใช่ปะซึ่งจะเป็น plant based คุณภาพสูงจากอิตาลีนะคะ
Je pense plutôt bien hein, sur vous, hein, c'est
นี่ก็ใหญ่ไปเลยนะ แต่ก็เปรี้ยวอยู่นะ
couleur forcément d'ailleurs.
มันก็ดูเข้ากับรูปหน้า
Et après, euh, c'est pas assez chaleureux, je pense.
ของหลายคนนะแบบถ้า แบบใหญ่ๆ
Donc c'est fin et globalement.
อ่ะ อันนี้นะคะ Dragon ที่เขาบอกอันนี้คือ the most popular นะ
Et ce qui peut être intéressant, je pense, c'est que je vous enlève euh, trop.
ก็คือใส่แล้วหน้า เล็กนะเนี่ย
Oui,
อันนี้ก็แบบ
très subtil, enfin un peu caramel, enfin c'est, voilà, c'est une couleur
แว่นทรงคลาสสิก มากๆ อันนี้ลองแบบ metal บ้างนะคะ
en plus. Du coup, euh, c'est peut-être moins.
สวยอ่ะ มันเบามาก ก็คือทุกอันคือ handcraft หมดเลยนะคะ
J'ai tout de suite envie de prendre
อุ๊ยอันนี้เบามาก
au visage.
เบามากวิดีอ่ะ
Euh, bon là, il y a des verts un peu teintés moins, peut-être que vous recherchez, et puis comme couleur, c'est moins.
detail กรอบเขานะคะ คือมันมีหักอะไรที่เราไม่เคยเห็นอะนี่ค่ะ จะให้ดูความละเอียดของ handcraft เขานะคะ คือด้านบนเนี่ย มันจะเป็นแบบ finish แบบด้านใช่ป่ะ แต่พอด้านหน้าเขาจะเป็นแบบเงาค่ะ คือเขาแบบใส่ใจ detail มากๆทุกอย่าง เนี่ย อันนี้ก็เงา แล้วตรงด้านนี้ก็ด้าน เป็นแบบ finish ที่แบบสวยมาก ก็คือ handcraft หมดเลย จบแล้วนะคะสำหรับคลิป buyer ของพราวนะคะ ก็รอบนี้รู้สึกว่ามีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ ที่แบบจะต้องเลือกของมาขาย แล้วก็ต้องเลือกให้มันขายได้ด้วย อยากรู้เหมือนกันนะว่า selection ที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะช็อปชอบแบรนด์ต่างๆเนี่ยสามารถไปช็อปกันได้เลยนะคะ ที่ Decorum Bibliotheque นะคะ ที่เกสรอมรินทร์ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแชร์ฝากติดตามคลิปช่วง Fashion Week ของพราวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ